อ่าครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับผม อยู่กับเนะเหมือนเดิมครับ ในเกม This War of Mine ครับรอบนี้ อ่า ครั้งนี้ก็เป็น part ที่สามแล้วครับ ก็ ก็ขอบคุณนะ feedback จากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ทุกคนที่เอ่อเข้ามาคอมเมนต์ให้กับเอ่อคลิปหนึ่งที่เพิ่งปล่อยไปนะครับ พอดีผมทำคลิปหนึ่งกับคลิปสองเนี่ยพร้อมๆกันนะครับ ก็เลยกะว่าจะปล่อยวันละคลิปอะครับ ก็เลยคิดว่าเนี่ยเราค่อยมาปรับในคลิปสามนะครับ ก็เรื่องเสียงนะครับก็ขอโทษด้วยครับ เพราะว่าเราเราเพิ่ง cast ครั้งแรกครับ ก็กะกะยังกะกะไม่ค่อยถูกนะครับ ก็เสียงเบาไปหน่อยหนึ่งอันนี้ก็ลองเพิ่มเสียงดูนะครับ อาจจะดีขึ้นนะครับ ส่วนที่มีพี่ๆคอมเมนต์มาครับเรื่อง เอฟ พี เอส ของภาพแล้วก็ก็ลองปรับแล้วครับ รู้สึกว่าคอมไม่ไหวจริงๆครับ ก็เอาเท่าที่ดีที่สุดแล้วกันครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกคอมเมนต์ครับอ่ะกลับมาสู่เกมของเราครับ เราไปปล้น รู้สึกครั้งก่อนเราจะไปปล้นโรงเรียนมานะฮะ ก็เนี่ยได้ยาได้อาหารมาจำนวนหนึ่งฮะ เอ้ยไม่ได้อาหารดีได้ยา โอ้บ้าละครับ นี่มีข้าวตั้งอยู่หนึ่งอัน ก็แดกเลยแล้วกันเบโอครับเดทครับ อืมพาวเวอร์นะครับ ได้บอกว่า อ่าเหมือนกับไม่รู้ไปไม่ค่อยถูกเหมือนกัน <laughs> ข้างบ้านครับเขาได้ขอช่วยเรานะครับ เราก็ไปช่วยเขาก็ช่วยเขาเนาะประมาณนั้นแหละ <laughs> บ่นบ่นบรูโน่ครับ อืม นี่ก็เขาพูดถึงชีวิตเขานะครับ ผมไม่แปลแล้วกันเนาะ แปลไม่ค่อยเก่ง ครับ ตอนนี้ก็คือเคเชียเนี่ย ค่อนข้างเนี่ยครับ หลังจากที่เขาเหมือนกับคืนก่อนเขาก็ไม่แน่นอนครับ พอมาคืนนี้เมื่อวานคือเขาไปช่วยเขาไปช่วยข้างบ้านอีก กลายเป็น เนี่ย เห็นไหมเขามันก็เหมือนเราครับ ไม่ได้นอนสองคืนก็เหนื่อยมากครับ กลายเป็นเวทีไทยนะครับ ก็จะเห็นเมื่อสักครู่ก็คือเขาจะกระตุกนิดนึงก็คือเหมือนครับ ก็คนไม่ได้นอนสองคืนนะครับ ก็นะ ก็มีแบบแหลกๆบ้างนะครับ วันนี้ก็ยังไงดี จะทำอะไรกันดีครับวันนี้ มีไม้สิบสาม มีคอมโพเนนต์จำนวนเยอะด้วย โอเค ก็เหมือนเดิมฮะ มาอุดรูที่บ้านก่อน ยังเล็กรูใหญ่เลย ตรงนี้มั้งฮะ รู้สึกว่า อ่ะ ใช่จริงด้วย อ่ะ โอเค กับเกมนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆบางคน <laughs> ก็ก็คอมเมนต์มานะครับ ในส่วนของอยากให้ผมครับ cast เป็นฮาฮาบ้างครับ ก็อย่าไม่อยากให้เกมเป็นซีเรียสเกินไปนะครับ ก็ก็จะพยายามแล้วกันนะครับ เพราะว่าในจริงๆโดยโดยตัวโดยตัวเกมมันอะมันเกมค่อนข้างก็เครียดนิดนึงนะฮะอ่ะก็จะพยายามครับ แค่ได้สนุกที่สุดนะครับ โอเค บ้านหลังนี้จริงก็มีห้องอยู่หลายห้องนะครับ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเสือกใช้ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่มีห้องน้ำแต่ไม่เคยเห็นแม่งอาบน้ำกันเลย โอเค อุดรูที่บ้านเรียบร้อยฮะ มาเช็คต่อครับว่าเราจะสร้างจะอะไรได้หรือเปล่า โอ้ นี่อัปเกรดไม่ได้ครับ ยังขาดไม้อยู่ โอ้ ตอนนี้ครับ อ่ะ สังเกตเมื่อกี้จะมีตรงนี้เป็นไอคอนของรูรั่วครับ ตอนนี้ก็ไม่มีละ ก็ ก็ซ่อมหมดแล้ว จะ <laughs> พอ จะอัปเกรดไอ้นี่ท่านไหน จะเอาไปสร้างอาวุธนะ ผมกะจะไป หาไม้เพิ่มนะ เพราะว่าไม้หมดละในบ้าน หมดอีกแล้วนะฮะ หลังจากที่ <laughs> เพิ่งไปขนมาชุดใหญ่ ตอนนี้ก็หมดแล้ว อาหารก็เนี่ยครับ เหลือหนูสี่ชิ้น กับ ปลากระป๋อง หนึ่งกระป๋องนะฮะ โอ้ยตายเถอะ มันต้องไปหาไม้อีกแล้วเนี่ย อะไรกัน นอนไป เทียครับ ยัง ยังไม่ฟื้นจาก จากการนอนดึกนะ อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้ผมไม่มีอะไรจะทำแล้ว วันนี้ก็ เอ็นเดย์แม่งเลยกัน อ่ะ ตรงนี้เชลฟ์สคูลครับ นึกออกแล้ว ผมมีที่หนึ่งที่ยังไม่ได้เข้าไปครับ ก็คือจะเป็น เอ่อ ที่มันจะมีห้องอยู่มุมขวาสุดนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวเข้าไป เข้าไปของตรงนั้นแล้วกัน ผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามีอะไรอยู่นะฮะ จำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็จะพยายามขนไม้กลับมาได้มากที่สุดนะครับ เพื่อมาอัปเกรด นะครับ ของในบ้านนิดนึง เราไปเส้นทางเดิมครับ โอ้ กระแทกแม่งทุกอันนะ ไม่ต้องคุย ของพวกนั้นเก็บมาก่อนแล้วกัน อาจจะเห็นผมเก็บของซ้ำๆเดิมๆนะครับ พอดีผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ ผมเก็บอะไรมาแล้วบ้างนะฮะ นี่ของพวกนั้น โอเค ไม่เป็นไร อืม โอ้ นี่ครับ ไม้จำนวนมากเลย โอเค เอามาเท่านี้ก่อนแล้วกัน นี่ฝากไว้ก่อน สาม สี่ ห้า สองเลย โอเค จริงๆ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่ปกติถ้าเล่นแบบ จะค่อนข้างขี้เกียจเทรดไม้ครับ เอ้ย ขี้เกียจหาไม้เองครับ เพราะมันเปลืองช่องครับ สังเกตดู เนี่ย มันเก็บได้แค่สองชิ้นเอง ต่อหนึ่งช่องนะครับ ก็ ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับเราเก็บได้ไม่คุ้ม ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะฮะ ฉันคิดถึงวันเก่าๆนะ ผมก็คิดถึงเหมือนกันนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดเมืองนี้ก่อนหน้านี้น่าจะดีกว่านี้นะ มีคิดถึงอาหาร สงสัยอยู่นี่ไม่ค่อยได้กินไหมบนเลย ไม่ค่อยได้กินอะไรดีๆ อ่ะ โอเค งัดเข้ามาแล้วฮะ เฮ้ย โอ้แม่งอุตส่าห์แบบ <laughs> อุตส่าห์เตรียม อุตส่าห์เตรียมอีที่งัดมาเพื่อ เพื่อตรงนี้ครับ แม่งมีแค่เกียร์หนึ่งอันนะฮะ ให้ตายเถอะ เสียเวลาชิบเป่ง <laughs> อาหารก็ไม่มี ทำไงดี อาหารไม่เหลือเลย แต่มันยังเขียนว่า Hill of Hill of Food อยู่เลยครับ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเหมือนกัน น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ ที่เขา ที่เขานั่งเฝ้ากันอยู่ ถ้าเกิดเข้าไปน่าจะโดนฆ่าแน่ ไม่เป็นไร อันนี้ก็ อันนี้ก็กลับแล้วกัน ปลงปลงฮะ แล้ว ศึกมันมาเสียเที่ยวที่เป็นไงเราเนี่ย ไม่เป็นไร เอาไปสร้างของแล้วกัน กลับบ้านกลับบ้าน คิดว่าพาวเวอร์วิ่งเร็วมากเลย <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมว่านะ เราทำอย่างนี้ดีกว่า เรา drop ของทิ้งไว้ดีกว่าครับ เผื่อครั้งต่อไปเราจะได้ไม่ต้องวิ่งมาหลายรอบ เป็นอีกแผนหนึ่ง ที่ผมคิดว่ามันน่าจะ work นะครับ ก็คือเราไปเก็บของจากในบ้านมาให้หมดนะฮะ แล้วก็ครั้งต่อไปเวลาเราเข้ามาเราจะได้ไม่ต้องวิ่งไกลนะฮะ อาจจะมีคนถามนะครับ อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นหลายๆคนนะว่าทำมึงว่างอะครับ มา cast เกมนี่พรุ่งไม่กี่วันจะสอบแล้วนะครับ จริงๆผมก็ไม่ว่างนะครับ แต่ว่า ก็ ก็เครียด อยาก อยากหาอะไรทำ <laughs> โอเค กลับละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มา มาคุย มาคุยต่อครับ กลับมาแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะครับผม อืม ฉันได้อะไรมาค่อนข้างดีเลยนะ เรามาดูกันซิว่าได้อะไรมาบ้างครับ ก็ไม่ต้องดูครับ ได้ไม้มาสิบหกครับ ของไม่ได้สิบหกนะครับ เอาจริงมันก็ไม่ใช่ของที่ดีมากมายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เพราะว่าเรา เออเราไม่ได้อาหารมาเลย ก็คือเรา ต่อให้เรามีของครับ มีของเยอะแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเรา แต่ถ้าเราไม่มีของจะกินนะครับ ยังไงเราก็ตายฮะ <laughs> ยังไง งงเลยคิดว่าเกมนี้แม่งของกินสำคัญที่สุดฮะ มันไม่ได้ไม่เก็บของกินไว้ นะครับ เคเทียหลังจากเมื่อคืนไป แต่เมื่อคืนเป็นกาดนะครับ ก็นอนไปนะครับ บรูโน่ครับบน โอ้ ท้องฉันเนี่ยมันปั่นป่วนไปหมดแล้ว บรูโน่มาสร้างของเลย ผมเป็นหลายที่ครับ มี danger อยู่ ผมคิดว่าถ้าเราสร้างอาวุธไปสักหน่อยน่าจะดีนะฮะ ไม่มีอะไรสร้างอาวุธได้เลยแต่ว่า อ๋อ สร้างไม่ได้สักอย่างหนึ่งนะ ไม่เป็นไรครับ เราก็ ทำใจครับ สร้างอะไรไม่ได้ สร้างวิทยุได้ แต่ผมจะไม่สร้างครับ เพราะผมไม่ ไม่ค่อยชอบฟังวิทยุเท่าไหร่ เมื่อไหร่คนเทรดจะมานะ <laughs> รู้สึกของขาดมากเลยช่วงนี้ โอ้ ฉันรอนายอยู่นะ เดี๋ยวจะมานะ รอนานละ ไม่มา <laughs> ซึ่งเหมือนกันครับ อยากให้เข้ามา เพราะว่า โอ้ มาเว้ย อ้าว ไม่ใช่วะ ใช่มาวะ อ้าว คนที่ไม่อยากให้มาเสือกไม่มาครับ ไม่รู้ใครมาครับตอนนี้ ไปดูก่อน ไม่มีจักรยานด้วยนี่หว่า ทำไมไม่ขับจักรยานไปวะ โอ้ มาโก้ครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์อีกการหนึ่งนะครับ ที่จะมีคนมาขออาศัยอยู่ในบ้านเรานะครับ ก็ คนนี้คือชื่อว่ามาโก้ครับ ซึ่งผมก็ค่อนข้างจะต้องการรับคนเข้ามาเพิ่มอยู่ครับ เพราะว่า กลางคืนจะได้มีคนแบบ กลางคืนจะได้มีคนแบบช่วย ช่วยกาดนะครับ เพราะว่าถ้ากาดคนเดียวแบบในช่วงของสงครามหนักๆเนี่ยก็จะ ก็จะแบบ อ่า กันไม่ไหวครับ อยู่คนเดียว ดูมาโก้นะครับ อ่า มาโก้มี skill ในการ scavenger นะครับ ก็น่าจะเป็น skill เกี่ยวกับการหาของครับ น่าจะเป็นคนที่มีทักษะที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ สำหรับเกมนี้นะ ผมคิดว่า อาจจะแบบคน อาจจะมีแบบเวลาไปคุยของอะไรเงี้ย เออ ได้ของเยอะขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่คืนพรุ่งนี้ผมคิดว่าผมจะจะไปขโมยไอ้ไอ้กล่องนั้นนะครับ ไอ้กล่องที่เขานั่งเฝ้ากันอยู่ ผมมองว่ามันมันน่าจะมีของอะไรสำคัญเยอะอยู่ โอเคครับ เรา end day เลยแล้วกัน จะได้ไม่เป็นการไม่เสียเวลาครับ โอ้โห มาโก้แม่ง สิบห้าช่องครับ สิบห้าช่องเก็บของ แสดงว่าแบบ เก็บของได้เยอะมากอะ แต่ไม่เป็นไรผมให้ค่อยเป็นการ์ดก่อนแล้วกันคืนนี้ แล้วที่เหลือให้ sleep in bed ไว้ครับ แล้วก็เอาพาวเวอร์ไปหาเหมือนเดิม ผมคือสงสัยครับว่าเพราะ เราก็เป็น huge amount of food นะครับแสดงว่ามันต้องมีของแบบอาหารเยอะมากครับ แต่ว่าแต่ผมยังหามันไม่เจอเลย ซึ่งผมคิดว่ามันได้อยู่ในกล่องนั้นนั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งตอนนี้ผมหยิบ ตัวที่เอามาคือเป็น power นะครับ ก็คือ ชัดเจนที่สุดครับก็คือในการวิ่งฮะ เดี๋ยวแม่งพา power วิ่งเลยไม่ต้องห่วง นี่วอร์มมาแล้ววอร์มมาแล้ว ผิดช่องฮะ <laughs> จริงๆยังมีช่องให้ไปอีกหลายช่องเลยครับ เป็นต้องเปิดกับ saw blade แต่ว่าผมยังไม่มี ผมยังอัปเกรดไม่ถึงนะฮะ ก็เลย ยังไม่สามารถที่จะอ่าออกมาได้ครับตอนนี้ เปิดประตูไว้ก่อนครับ ให้เราได้ วิ่งกันง่ายๆนะฮะ ถ้าเกิดเราวิ่งไม่คล่องเนี่ยเดี๋ยวอาจจะจะโดน โดนฆ่าได้ฮะ โอเคเปิดประตูไว้พร้อมเปิดประตูไว้พร้อมฮะ โอเคครับ นี่อาจจะเป็นวิธีที่ไม่ดีอีกแล้วฮะ แต่ว่า ก็ ต้องทำฮะ เพื่อผมใช้เหตุผลเดิมเพื่อความอยู่รอดฮะ โอ้เห็นไหมครับเขาบอกนะครับ Stranger no touch เราบอกฮะเขาบอกนะฮะเขาเตือนแล้วฮะ นั่นไงว่าแล้ว เดี๋ยวตัววิ่งกันเลยฮะ เชี่ย โอ้ยโดนต่อยครับ เมื่อสักครู่โดนต่อยครับ <laughs> เขาบอกว่าอย่ามายุ่งกับของเขาครับ เอาละครับ ผมกลายเป็นโจรแล้วก็ตอนนี้ ชิบหายแล้ววิ่งเยี่ยวิ่งเดี๋ยวแม่งตามมาแล้วเยี่ยรีบวิ่ง เชี่ยได้ของมานิดเดียวเอง รีบวิ่งก่อนเร็ว รอดปะวะ เยี่ยรอดปะวะ แต่ดีนะเมื่อกี้เขามีแต่มือเปล่าถ้าก็มีอาวุธที่ผมตายแล้วเมื่อกี้ จุกครับจุกก่อนจุกก่อนจุกก่อน จุกก่อน เชียแม่งจุกมาสเตอร์ครับจังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโลบโลบนิดนึง โลบนิดนึงก่อนกลับก่อนกลับก่อนกลับ โอเค โอเคโลบเสร็จแล้วกลับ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 ไปกลับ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  กลัวมากพี่กลัวพาวเวลจะตายครับเพราะว่าถ้าเกิดแบบโดนต่อยล้มลงไปโดนรุมกระทืบนี่ตายแน่เมื่อกี้ สักครู่ก็จะเป็นจังหวะที่ได้เห็นคอมแบทกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่า สังเกตได้ โอ้เขารู้สึกแย่นะครับเรื่องจากว่า ไม่รู้เขาจะเอาชีวิตรอดไปได้หรือเปล่าครับโอ้โดนหนีละ มันกำตามสนองเลยครับแบบไปปล้นเขาก็โดนเขาปล้นกลับ โอ้โห มึงเอาน้ำกูไปสิบสี่เลยเหรอวะ ชิแล้วมึงไม่คิดว่ากูจะอยู่ยังไงแม่งมีอาหารแค่สี่กระป๋องไอ้ห่า ขอโทษครับใช้ใช้คำไม่สุภาพไปละ โอ้เราอาจจะร้องได้เลยล่ะว่า จะรอดได้ไงวะเนี่ย ครับคนบ่นนิดหน่อยฮะก็ We may through we will back power thank ก็ต้องขอบคุณ Power นะครับที่ยัง ขโมยของกลับมาให้เราได้ครับ แต่ Power ก็รู้สึกผิดอีกแล้วครับเพราะว่าไปไปขโมยของของเขา มานะครับ ส่วนมาโก้ครับเขาเขารู้สึกว่า แต่ตอนนี้เราไม่มีอาหารกินครับเราต้องใช้เราต้องกินอาหารกระป๋องกันแล้วครับเพราะว่าไม่งั้นแม่งอดตายแน่เลย ซึ่งคนที่เทรดของก็ยังไม่เข้ามาสักทีนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาหายไปไหนปกติมันจะมาทุกแบบ สองวันสามวันอะไรเงี้ยเขาจะมา ทุกคนอยู่ในสภาวะที่เศร้าหมดเลยครับสังเกตดูคอตกหมดเลย ทุกคนคอตกครับ เกมนี้ไม่มีปัญหาอย่างที่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คือแม่งบันไดขึ้นได้ทีละคนฮะ ไอ้เหี้ยบันไดโคตรใหญ่มันขึ้นได้ทีละคนบ้าเปล่า ตอนนี้ค่อนข้างวิกฤตครับเพราะว่า ผมไม่เหลืออาหารเลยครับตอนนี้ แล้วคนที่เทรดของก็ก็ยังไม่เข้ามาด้วย มันค่อนข้างจะแย่ครับตอนเนี้ย แล้วผมไม่มีแบบเนี่ย มันไอตัวนี้จะเป็นแบบกรงดักดักหนูครับเอาไว้ทำอาหารก็คือผมก็ไม่มีเหมือนกัน ไอ้นี่ก็เป็นแบบที่ปลูกพืชครับ ก็ก็ยังทำไม่ได้ ยังขาดไม้เยอะเลย รอดป่าวะเนี่ย ถึงรับคนมาเพิ่มด้วย เหมือนแบบเกมมันได้ยินเสียงผมพูดนะครับว่า มึงมาเหอะกู กูจะตายแล้วเนี่ยมึง ประเสริฐมากครับ เอาอาหารก่อนเลย เอากาแฟมาด้วยอ่ะ เสร็จแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยครับ มีอาหารเพิ่มขึ้นมานิดนึง ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมสามารถรอดได้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค ก็คือตอนนี้สามารถสร้างของได้ มาในระดับหนึ่งครับ ก็ กำลังคิดว่าผมมันจะมีต้องอัปเกรดไอ้นี่ครับ แล้วก็เราจะสามารถสร้างประตูนิรภัยได้ครับ แล้วทำให้เราแบบ นะครับ save save ชีวิตของคนในบ้านเราได้เยอะนะครับ จะเป็น saw blade ครับ saw blade ก็สามารถไป เรียกว่าถูถูประตูครับ ผมกำลังคิดว่าผมจะ ผมขอเสี่ยงแล้วกันครับ อัปเกรดก่อน เพราะคิดว่าถ้าเกิดเรามีประตูตรงนี้ครับ ประตูนิรภัยก็ ก็จะสามารถแบบ ป้องกันโจรได้เยอะครับ เพราะหลังจากเมื่อกี้โดนปล้นไปเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผม ค่อนข้างเฟลครับ เพราะว่า เราแบบ เชี่ยแม่งคือ <laughs> เก็บมันจะตายหามึงมาปล้นกูทีเดียว รู้สึกเหมือนแบบโดนเหมือนด่าตัวเองด้วยในตัวนะ เพราะว่า มันก็ไปปล้นเข้ามาเหมือนกันเพราะว่า เนี่ยครับ เนี่ยประตู นิรภัยฮะ ใช้ไม้สิบห้าครับ กับ คอมโพเนนต์อีกสามสิบฮะ ซึ่งไม่ค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยว พื้นที่พื้นที่หลายพื้นที่ครับ มันจะมีแบบ danger อยู่ครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดเราสร้างอาวุธไว้สักหน่อยหนึ่งครับ เพื่อป้องกันตัวเราเองครับ ก็น่าจะดีนะฮะ ไว้แบบเผื่อ ไปปล้นเขาอะไรเงี้ย ไปหาของนะโดนเขาไล่ฆ่าเอานะครับ ก็ได้แบบ นะ เอาชีวิตรอดได้ บ้างนะ เอ็น ดี เลยฮะ พอละ โอเคครับ ตรงนี้ครับ ยังมี lot of food ครับ ผมไม่รู้ว่ามีอะไรเหลืออีกนะฮะ เดี๋ยวค่อย ค่อยไปแวะตอนหลังนะครับ เผื่อแบบเราไปหายไปนานๆเขาจำเราไม่ได้ <laughs> โอเคครับ เราผม ผมจะเอา power เป็นการครับ ก็ให้เคเทียนอนไป ครับ ซูเปอร์มาร์เก็ตครับ lot of food แล้วก็ danger ด้วยครับ ไหนๆแล้วก็ มันครับ ถ้าเกิดผม cast เป็นโดยแนวที่แบบเราไม่ได้ฆ่าใครเลยครับ ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวมัน มันจะออกจะน่าเบื่อนะครับ ก็คิดว่าถ้าเกิดเรา เราได้ฆ่าคนบ้างนะครับ ก็อาจจะ นะ <laughs> แบบอะไรเหี้ยๆแบบเพิ่มขึ้นมาบ้างครับ ก็ลองดูครับ ตอนนี้ผมเอาเป็นในส่วนของตัวของ เอ่อ ชื่ออะไรวะ มาโก้ครับ มาก็ ถ้าเกิดจะฆ่าคนจริงเนี่ย พกมีดมาเลยฮะ <laughs> ได้ฆ่าแน่ จะฆ่าได้หรือเปล่าครับ แต่ว่าไปดูก่อน เพราะตรงนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามัน danger ยังไงครับ เพราะแต่ละครั้งที่ผมเคยบอกแล้วเขามันมันสุ่มไม่เหมือนกันนะ มาโกบอกว่าผมไม่ได้อยู่ที่นี่คนเดียวฮะ กูตะกูรอเลยนะโอ้ เริ่มปุ๊บก็มีอาหารให้ผมละ โอเคครับแสดงว่าที่นี่แม่งของจริงว่ะ อ่า ชัดเลย เอส พี ที name อ๋อชื่อที่น่ารักดีนะ โอ้ยสมกับหน้าตาของเธอด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ต้องตอบเสียงผู้หญิงขอบคุณค่ะ เธอมองหาอะไรอยู่เหรอ เออก็พวกอาหารนะคะ โอ้เธอช่างน่าสงสารจริงเลยฉันเนี่ยหาเธอได้นะ ไม่รู้กูฆ่ามึงก่อนเลยสัตว์ ชิป หายละ เสียบซ้ำครับ อ่าครับ เมื่อกี้เป็น เขาเรียกว่าการฆ่าคนครับ ในเกมนี้ก็คือเราต้องเปลี่ยนโหมดจากตรงนี้ครับสคาสคาเวนนะครับ เป็น เอ่อ โอเคครับ เมื่อกี้ที่ผมฆ่าไปเป็นทหารด้วยครับ แต่ทำไมทหารพวกมูลชายวะ มูลชายนี่คือจะเป็นแบบ เป็นเหล้าอะครับ เป็นเหล้าเถื่อน ครับบ้านเรา Assault Rifle ครับ กับกระสุนยี่สิบครับ เอาจริงๆคือถ้าเกิด ในในเชิงของการฆ่าคือนี่คือคุ้มมากครับ ได้อาวุธด้วย ครับ ก็คือเราต้องเปลี่ยนเป็นโหมดจาก Scavenge นะครับ เป็นตรงนี้ อ่าปุ๊บเนี่ยผมจะมีอาวุธขึ้นมาครับ แล้วสามารถเล็งเพื่อฆ่าคนได้ครับ เดี๋ยวจะเป็นมีดนะเป็น stealth kill โอเคครับ ผมได้แสดงในในส่วนของ การฆ่าคนของเกมนี้ไปแล้วนะ ก็ผมมองว่ามันมันเป็นส่วนหนึ่งของเกมครับ เรา เราต้องทำมันให้ครบครับ อันนี้ก็ตอนนี้เริ่มเริ่มจำเป็นแล้วครับ มันเป็นเอ่อชิ้นส่วนของอาวุธครับ เอาไว้ เอ่อสร้างอาวุธได้นะฮะ ตรงตัวอยู่แล้ว <laughs> เกมนี้แม่ง นี่ผมได้ปืนมาละทำให้ผมแบบ อ่ายังไงดี แล้วผมป้องกันบ้านตัวเองครับ ผมก็จะแบบ อืม ป้องกันได้ง่ายขึ้นนะครับ แบบไม่เหมือนแต่ก่อนที่แบบ เอ้ย เราต้องแบบ หลบๆซ่อนๆ นี่ไม่ต้องนะฮะ เรามีปืนมังเข้ามากูยิงสัตว์ประมาณนั้นเลย มีน้ำให้ทุกที่เลยเว้ย ตรงนี้จริงที่ผมขาดหลักๆก็จะเป็นพวกของ ไม้ด้วยครับ อาหารก็ขาดเช่นกันแต่ผม จะหาอาหารเจอป่าวะเนี่ย โอ้ เจอแล้วอาหารครับ เป็นอะไรที่ดีจริง แต่เจอแค่กระป๋องเดียวผมคิดว่ามันน่าจะไม่พอครับสำหรับคนในบ้านผมมีสี่คน ก็หลักสูตรเดิมครับ เพื่อเป็นการลดช่องของเรานะครับ ก็ นี่เลย งัดบ้านทุกช่องที่เราสามารถงัดได้ ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ผมเคยเข้ามาแต่ก่อนมันจะเป็นแบบเหมือนกับ เรามีคนแบบแย่งแย่งกันเก็บของกับเราอะครับ มันไม่ได้มีมีทหารมาคุมอย่างเงี้ย แต่ที่ผมถ้าจะผมถ้าผมเดาจากสถานการณ์เมื่อกี้นะน่าจะแบบทหารคนนี้แบบ ทหารหื่นอะแบบมาจีบสาวอยู่อย่างเงี้ย ครับ เราก็แบบ เออ อาจจะแบบมองในแง่เราอาจจะเป็นคนดีก็ได้ โอ้โห เรามา ช่วยสาวน้อยที่โดนทหารแบบกำลังลวนลามอะไรเงี้ยครับ ดูดีนะ นี่มอง มองให้เป็นคนดีเนี่ย แต่ที่นี่ยังมีของให้เก็บอีกเยอะเลยนะครับเนี่ย คือผมยังมีชั้นล่างอีก แต่ผมเดี๋ยวผมคิดว่าผม ผมเข้าไปงัดไปก่อนดีกว่า เพราะที่นี่รู้สึกที่แค่เก็บของเยอะมาก ซึ่งเป็นที่ที่เหมาะสมกับมาโก้มาก เพราะมาโก้แม่ง ต้องเก็บของเยอะสัส สิบห้าช่องครับ ยังมีกองพลนั่นอีก ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อโอเคมันได้อยู่นี่ พังแม่งทุกช่องเนี่ย โอ้ มียาด้วย เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน ประเสริฐมากค่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ นี่ผมต้องตัดคลิปตรงนี้อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ก็มีของสำหรับทุกคนครับ มีทั้งยาเส้น มีทั้ง แอปเปิลเน่านะ อาหารกระป๋องก็มีฮะ ของให้เก็บเยอะเลย เมื่อกี้ผมเก็บไม่ครบฮะ เก็บมาละ ถ้าของจริงรอบนี้คือคุ้มแล้วฮะ โอ้ มีชาแลงตรงนี้งัดอีกนะฮะ โอเค เรารอกันตรงนี้สักพักนะครับ นะ โอเคครับ งัดเสร็จแล้ว มางัดต่อครับ เพื่อครั้งต่อไปเราจะได้แบบมาค้นกันง่ายๆหน่อยนะฮะ แต่ผมว่ารู้สึกว่าครั้งนี้ดีครับ สุ่มได้มาโก้มาเป็นเพื่อนร่วมทีมอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ แบบ เราจะมีคนแบบช่วยมาเก็บ โอ้โห ที่นี่แม่ง มันคือสวรรค์ดีๆนี่เองฮะ ของให้เก็บโคตรเยอะฮะ เราแบบ อือหือ หนุกหนา หนุกหนาอะไรอย่างเงี้ย สวรรค์ของนัก นักเก็บของอย่างผมอยู่แล้ว นี่ งัดแม่งให้หมดฮะ พังเข้าไปเลย ไม่ต้องแคร์อะไรทั้งนั้นนะ โอเค มีอะไรบ้างครับ สำรวจเลยก่อน โอ้ ส่วนจะเป็นพวกอาหารฮะ เดี๋ยวผมเอาไม้กลับไปบางส่วนนะ เพื่อไปสร้างของบางส่วนก่อน เพราะถ้าเกิดเราเอา เอาพวกยาอะไรกลับไป แต่แม่งไม่ได้แดกอยู่ดี แล้วค่อยมาเอาดีกว่า เพราะยังไงก็ไม่น่าจะมีคนมาเทรดในวันสองวันนี้ฮะ โอเคครับ ได้น้ำมาเก้าช่องครับ กลับบ้านกันเถอะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบ คลิป part ที่สามครับ ของ This War of Mine ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคอมเมนต์ แล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม เจอกันใหม่ครับ part หน้าครับผม ขอบคุณมากครับ